สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา
ทำการทดลอง วิชาฟิสิกส์
เรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่น
กันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิสานามแสงผา มัธยมศึกษาปีที่5/2เลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิพพรคุ้มวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2เลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Praifa Sangiamkaew ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2เลขที่ 21 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสอนสวรรค์ชัยศรีค่ะ อยู่ชั้นม.5/2 เลขที่ 34 ค่ะ
การทดลองที่ 1 การเลี้ยวเบนของคลื่นผ่านช่องแคบเดี่ยว
อุปกรณ์ในการทดลองที่ 1 นี้นะคะ อย่างที่ 1 ถาดสแตนเลสค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ
แล้วก็ดินน้ำมันค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราก็จะเอาดินน้ำมันมาแบ่งค่ะ เพื่อปั้น ก็ปั้นให้มันยาวแล้วก็สูงนิดนึงค่ะ แล้วเราก็เว้นช่องว่างไว้ตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำมาเทใส่ค่ะ จากนั้นเราก็นำไม้บรรทัดมาเคาะค่ะ
จากวิดีโอที่นำไม้บรรทัดมาเคาะ จะเห็นได้ว่าเมื่อคลื่นผ่านช่องแคบจะเกิดการเลี้ยวเบนขึ้น ซึ่งการเลี้ยวเบนนี้จะเกิดขึ้นได้ดีถ้าหากช่องแคบมีความกว้างประมาณเท่าหรือน้อยกว่าความยาวคลื่น โดยเสมือนว่าช่องแคบนั้นทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ ให้หน้าคลื่นวงกลมของ ออกมารอบช่องแคบนั้น และถ้าช่องแคบนั้น กว้างกว่าความยาวคลื่น จะเป็นการเลี้ยวเบนและเกิดการแทรกสอดขึ้นด้วยค่ะ
ไปดูการทดลองต่อไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ไป
การทดลองที่ 2 การเลี้ยวเบนของคลื่นผ่านช่องแคบคู่
เราก็จะปั้นดินน้ำมันให้เป็น3ส่วนนะคะ แล้วก็จัดวางตามนี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำใส่นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไม้บรรทัดมาเคาะนะคะ
จากการทดลองนะคะ จะพบว่ามีช่องเล็กๆ2ช่องนี้ทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ กระจายคลื่นวงกลมออกมาเกิดการแทรกสอดกัน ไปตามกฎการแทรกสอดของคลื่นของแหล่งกำเนิดคลื่น2แหล่ง ค่ะ
จากการทดลองที่ผ่านมานะคะ
ป้าเฟิร์นคิดว่าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างเช่น จากการทดลองที่เราได้ทดลองกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเปรียบได้เสมือนกับว่าน้ำคลองที่ไหลผ่านสิ่งกีดขวาง หรือว่าเป็นน้ำตกที่ไหลผ่านโขดหินนั่นเองค่ะ
ซึ่งทุกคนไม่ค่อยจะสังเกตค่ะ ก็อย่าลืมไปสังเกตกันด้วยนะ
พวกเราทั้ง4คนก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย